เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าวัยรุ่นเหยียบตีนกันเลย วัยรุ่นอย่าเหยียบตีนกันนะครับผมอย่าเหยียบตีนกันนะบักต้อม โอ้ยอย่าเหยียบตีนกันนะครับผมอย่าเหยียบตีนกันนะครับเคยได้ยินนิยามคำนี้ไหมหลงทางเสียเวลาหลงทางเสียเวลาหลงคันนาเสียคันเบ็ด เพื่อนกินนั้นหาง่ายเพื่อนกินนั้นหาง่ายเพื่อนตายต้องไปงานศพ เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กสะอาดต้องปราศจากขี้มูกและขี้ตา ไปไหนไปด้วยฉันไม่ช่วยสักบาทไปไหนไปด้วยฉันไม่ช่วยสักบาทวันนี้ถ้าตีกันฉันลาป่วยถ้าตีกันฉันลาป่วยเอาแต่ถ้าสีกันฉันด้วยถึงป่วยฉันก็จะไป <laughs> ชอบจัง ทีหน้าเวทีเนี่ยชอบจัง แล้วพอเอาไปลง TikTok ไอ้นุกมันจังไรจังเลยวะ อยู่หน้าเวทีเนี่ย ชอบนุก ชอบเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาไปลง
อ๋อ มึง
TikTok นุกไม่น่ารักนุกจังไร
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเขามีทีมมาแล้ว จอรอทีม
โอ้จังไรทีม ปกติผมจะพูดพี่เอาใจผมไปใช่ไหมพี่เอาเอวผมไปเลย วันนี้ขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ Happy Birthday Happy Birthday มาสันหาขวงเอ้ย Happy Birthday นะครับผมพี่เรนนี่แก๊งหอยหวานนะครับรวมถึง
อ๋อพี่เลยนี่
ในที่นี้นะครับพี่ๆคนไหนที่เกิดในวันนี้นุกก็จะ Happy Birthday รวมๆกันไปเลยกันแล้วกันนะครับเอา Happy Birthday Happy Birthday สามชาติสักหนึ่งรอบได้ไหมอะไรคุณทำอะไร
โอ้เดี๋ยว ก่อนจะ Happy Birthday ต้องประกาศก่อนประกาศ
โอเค
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะไหน เรียนมาหน่อยซะด้วยวะ
โอ้โห
โตอันนี้แล้วก็จอจาน
เดี๋ยวไปถามก่อนถามผู้รู้
ตอประตัก ตอประตักหุนหันทอฐานก็มาลอง
ใช่ ใช่ต่อไป
โตหน้าขาวเท่าโดนย่องกระเดนไม่มองตัวเด็กต้องนิมนต์ ตอประตักใช่ไหมม้วนเดียว ผมบอกแล้วไง ปึกกูเดียวว่าพ่อมาให้กูปึกแล้วอีก
ก็บอกหูเนาะ
ไม่
อ๋อ
จริงๆเขาให้อภัยเราเพราะว่าเราเรียนผ่านมานานแล้ว
ใช่
เรื่องแบบนี้มันลืมได้ผู้หลักผู้ใหญ่มันลืมกันได้
อ๋อใช่พูดถูก
อะไรนะดอชดาจอจาน 5948กรุงเทพมหานครเลื่อนรถนะครับ
อ่า
ถ้ารถสมมติคอนเสิร์ตหน้านะผมบอกไว้ก่อนถ้าตัวยากๆหรือว่าเป็นตัวภาษาอังกฤษเนี้ยเอาให้ทีมงานนะอย่าให้นกกระไป อายเขา อายเขาอายเขาอายเขาอันนี้ใครโอ้พี่เอาให้เหรองวดหน้ามาเอาให้ทีมงานนะพี่ ก็ไก่ข้อไข่ได้อยู่ จริงๆนุ๊กปายเขาปึกเปิดเผยครับเขาไม่ได้ปึก แอบ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดพี่หนิงเชียงรายจากโต๊ะดี16แก๊งคนอดอดสายเหนือมา
ไหนพี่หนิงยกมือหน่อยแล้วมา
Happy birthday to you hey Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you มา
หนึ่งรอบมาหนึ่งรอบมาเอา Happy birthday อาเดละจูเลยอยู่ฟันมาเอา Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขอให้พี่หนิงเชียงราย จากโต๊ะ D16 แก๊งคนอดสายเหนือและก็ พี่เรนนี่แก๊งหอยหวาน และก็ทุกๆคนที่เกิดในวันนี้หรือรวมถึงทุกคนในงานเลยนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ได้ ผัวคนหล่อๆขอให้ได้ผัวรวยๆขอให้มีความสุขและตลอดปีและตลอดไปครับผม
ครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขครับมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับอู้เหนือแต่เปิ้ลนักตัวนะขอให้มีความสุขครับ
Happy birthday to you ส่งหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายครับผมให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะ ผลงานเพลงของปายปายโอริโอฮะหนึ่งผลงานเพลงมอบส่งท้ายในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณร้านแรดด้วยกันแล้วกันนะฮะที่ให้โอกาสเด็กน้อยทั้งสองคนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้มามีโอกาสได้ยืนบนเวทีแห่งนี้นะฮะขอบคุณพี่ FC ทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ